แต่ว่าโอกาสที่ เขาโอ้แรง
ตัวพนมปโนเนี่ย
พนมปะโนเลยนะมันดีกว่าเพราะว่า ใกล้ด้วยแล้วก็ เดินทางสะดวกกว่า
แล้วทีนี้โรงเรียนไม่ต้องเดือดร้อนเยอะ เพราะว่ายังไงทางหมู่บ้านก็ทำอยู่แล้วของอบต
ถ้ารอนี้ไม่รู้ท่อจะมาเมื่อไหร่
ได้แน่นอน
ได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่
ถ้าห้าหกเดือนแล้วโรงเรียนจะใช้อะไร
ของเราเนี่ยมันต้องการใช้เร็ว
เออแต่ของเราต้องการใช้เร็ว
ก็คืออยากไปต่อทางนี้ก่อน พอทางนู้นมาเราค่อยไปเชื่อมทางนี้
ไอ้บ่อฝั่งนู้นมาสูงกว่าฝั่งนี้อีก อยู่ประมาณตั้งสี่ห้าเมตร
ขึ้น
ในความคิดของผมนะ ผมให้ใช้สองอัน ใช้ทั้งสองอันนี่แหละไม่ทิ้งสักอัน แต่ว่า ในความจำเป็นเร่งด่วน โรงเรียนน่าจะต่อไอ้ที่คิดว่าได้แล้วใช้ก่อน แล้วไอ้ที่งบประมาณที่มาต่อแล้วได้ใช้ก่อนคือตรงนี้ที่ทุกคนก็น่าจะมีความเห็นเดียวกันว่ามันสามารถหนึ่งดูแลง่าย ผลง่าย แล้วก็ มันน่าจะมาถึงถ้าเราไม่โดนเจาะต้นทางนะครับ
ด้วยคือว่า ลอง ต่อตรงนี้ก่อนเนาะจากไอ้ พนมปโนนะครับแล้วก็ลองลองตรงนี้แล้วค่อยไปเชื่อมตรงนั้นนะครับเราจะได้ อาจจะได้ใช้สองทาง
พนม ตัวนี้โรงเรียนดำเนินการได้เลย แต่ปัญหาที่ผมเคยทำมาและพบน้ำเนี่ย ปัญหาหนึ่งเรารู้หรือไม่ว่าตัวผังนั้นกับผังนี้มาถึงเนี่ยต้นน้ำและปลายน้ำนั้น กี่เมตรต่างระดับกัน
ในความคิดหนูนะคะก็คือหนูคิดว่าน่าจะ ตาน้ำที่พนมปโนน่าจะเหมาะ
ตาน้ำพนมปโน คงจะเหมาะมากที่สุด
ด้วยระยะทางก่อนเนาะระยะทางทางนี้เนี่ย ใกล้กว่าและสะดวกในการเดินทางแต่ทางนู้นก็ค่อนข้างไกลแต่ว่าน้ำมีมีตลอดปีเหมือนกัน
ผมเห็นทางตรงทางถ้าทางนู้นถ้าชาวบ้านทำก็ ให้โรงเรียนไปต่อเอาแต่ก็ว่าเร่งด่วนก็คือ ทางนี้ก็เห็นด้วยทางพนมปโน
ผมมองว่าทั้งสองดีเพียงแต่ว่าตรงนี้มันคือปัญหาเร่งด่วนที่เราต้องจัดการ
ต่อไปครับท่านใดมีความคิดเห็นว่าจะนำตาน้ำจาก ภูกระทุงมาใช้ครับครับมือครับพี่ครับ
วัดประมาณ มาวัดประมาณ
อยากกันยุงการน้ำเยอะเดี๋ยวมันเต็มท่อมันก็แรงแรงหนุนไปเองไง
วันนี้มา ดูตาน้ำ เพื่อจะต่อน้ำไปใช้ในโรงเรียนเพราะโรงเรียนตอนนี้มันไม่ไหว มันแบบยังไงล่ะหน้านี้มันแรงมากๆก็เลย มาดูน้ำไอ้ที่ปูนเขาทำไว้เขาให้มันอยู่ ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเราคือไม่ต้องไปนั่นเขา ก็คือจะขอ ท่อออกมาจากตาน้ำมันมีสามท่อ ตาหนึ่งมันสูงมันออกไม่ได้ที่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 น้ำเนี่ย แล้วตาสองมันออกก็เลยจะขอตาน้ำใช้ เส้นหนึ่งเพราะมันมีตัวนี้มันน้ำไหลสอง ก็เลยจะขอต่อมาเรื่อยๆ อ้อมมาคือไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่ไปทำอะไร ของถังที่เขา ใส่น้ำไว้ แล้วก็จะไล่มาเรื่อยๆคือพอดี เราก็จะต่อไปลัดไปเรื่อยๆเพราะหนึ่งถ้าจะมาตามตามที่ ที่หมู่บ้านทางเดิม มันก็ ใช้เส้นทางเยอะมันก็จะลดต้นทุนไปอีกอย่างสมมติท่อมีสิบเส้น แต่นี้ถ้าเกิดลัดไปตรงนู้นได้มันก็จะเหลือประมาณแปดเส้นมันก็จะได้ไปต่ออย่างอื่นต่อ
ผมก็ต่อน้ำไปตั้งแต่
แล้วพ่อ ได้โว้ย โอ้โห โอ้ย
ใต้ไหน
โอ้
เออ
เลย